พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง
กลับมาแล้วนะครับระเบิดเที่ยงแถวตรงครับช่วงนี้เป็นช่วงระเบิดซ่าท้าดวล
ในการแข่งขันเกม ผู้เข้าแข่งขันจะต้องแบ่งเป็น 2 ฝ่าย แล้วมาร่วมเล่นเกมว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะ หรือทีมไหนแพ้ ทีมที่แพ้ต้องไปลุ้นกันต่อในโดมระเบิด เลือกหมายเลข 1 หรือ 2 ว่าจะโดนหรือไม่โดนระเบิดครับ และเกมของเราในวันนี้มีชื่อเกมว่าระเบิดซ่าท้าดวล โดยในแต่ละสัปดาห์เราจะมีระเบิดซ่าจากทางบ้าน มาร่วมท้าดวลกับทั้งสองทีม โดยให้กติกาแตกต่างกันไป และในสัปดาห์นี้ระเบิดซ่าจะเป็นใครไปชมกันเลยครับ
ครับวันนี้ระเบิดซ่าของเราต้องบอกว่าผู้ชายกลุ่มนี้ครับ
มารอแล้ว
เป็นวัยรุ่น
ใครอ่ะน้องๆมารอแล้ว
ช อบเรื่องตีเลยแต่ว่าตีในทางสร้างสรรค์
เฮ้ย
ตีในทางสร้างสรรค์ครับพบกับพวกเขาครับตะตึ้งโมงครับ
Are you ready? Here we go!
เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือตาตึงมงกติกาครับทั้งสองทีมนะฮะจะสลับกันโชว์
ครับ
นะโดยเลือกอุปกรณ์นะฮะ1คนต่อ1ชิ้นจะเลือกของใครก็ได้นะครับผมจากนั้นบรรเลงนะฮะหรือปรึกษากันนะให้เป็นเมโลดี้นะฮะ1เมโลดี้นะฮะ
ครับ
แล้วจากนั้นนะฮะตาตึงมงจะเป็นคนตัดสินว่าสีไหนจะเป็นฝ่ายชนะหัวหน้าทีมยิงฉุบครับใครจะเริ่มโชว์ก่อนครับ
โอเค งานเป็นงาน
เป่ายิ ง
ยังยืนยังยาวปากกระเป๋ายิงจบ1 2 3
หนึ่งสอง หนึ่งสอง เปลี่ยนคนใหม่ก็ได้นะ มาหนึ่งสอง
เริ่ม
ปึ๊บ
ชนะไปก่อน ชนะผมคือเล่นก่อน
เอาละครับสีส้มพร้อมแล้วเริ่ม ลีลา
โอ๊ยน้ำอะไรอะ อะไรวะเนี่ย
สีน้ำเงินนะฮะพร้อมแล้ว 5 4 3 2 1 0เดี๋ยวให้ตาต้องมองวิจารณ์ก่อนนะครับว่าแต่ละสีเป็นไงบ้างสีส้มเป็นไงครับ
โอ้ไม่น่าวิเคราะห์แล้วล่ะ
ลีลาลีลาเป็นไง
สีส้มลีลาเยอะกว่าครับ
ลีลาเยอะกว่าเพราะว่ามีการเคลื่อนไหว
ทั้งทีมครับเยอะกว่าทั้งทีม ใช่ move มัน move มันตรงคอนเซ็ปต์เรา
มีการมูฟ เมโลดี้หรือจังหวะทำนองเป็นไงครับ
ไอ้ฝั่งนู้นไม่กล้าเคลื่อนไหวกลัวหลงคีย์
ฝั่งนี้เป็นไงฮะเมโลดี้
โอเคครับโอเคอยู่ครับได้อยู่ครับ
ก็พอได้ถือว่าพอฟังได้ไม่อึดอัด
200พี่
200 ฝั่งสีน้ำเงินเป็นไงครับ พูดถึงลีลา
ลีลา
เหมือนไม่ฟังเลยไอ้ฝั่งนู้นก็ตีฝั่งนี้ก็นี่ฝั่งนี้เรารวบรวม
น้อยไปหน่อย
เฮ้ยเขากำลังคอมเมนต์ฝั่งนี้
เรามีลีลา
เดี๋ยวลีลา
ลีลาน้อยไปหน่อยครับ
อาจจะน้อยฝั่งนี้แต่เรื่องเมโลดี้
เมโลดี้โอเคครับเกาะกลุ่มดีครับหน้าตาด้วยหน้าตา
เกาะกลุ่ม ถือว่าหน้าตาแล้วก็เกาะกลุ่มไปในทางเดียวกันดนตรีมันไปตรงนี้
ใช่ครับ เขาจะยืน
แล้วหน้าตาทางนี้ยังไงฮะ
หน้าตาไม่
หน้าตาดีด้วยผมอ่ะ
แล้ววันนี้ครับ ทีมที่ชนะ ได้แก่ สี ที่ชนะคือสี
แพ้3 เกมติดแล้วเนี่ยตั้งแต่เมื่อวาน
มันตรงไหน
ไอ้เดี๋ยว
เมโลดี้ก็มีท่าทางก็ไม่แพ้ ก็สาววิ่งไปหาก็อยู่ข้างล่างมาเนี่ย
จุดจริงๆอาจจะสูสีกันแต่จุดที่สีส้มชนะคืออะไรครับคุณเก้
เขามีลีลามากกว่า
ลีลา
สีน้ำเงินเขายืน
มันเต้นมันมั่ว ลีลาบ้าบอมันมั่วเอา
เดินไปก็ไปสิฮะ
เราขายเพลงนะครับเราขายเพลงครับเราไม่ได้ขายลีลาเราขายเพลงอะ
สีน้ำเงินบอกขายเพลง
จังหวะสแครชเป็นไงบ้างครับ
แล้วเราสักแค่เราเดี๋ยวฟันไอ้ตั้ม สักแค่ทีละฟันปลอม
ก็ว่าฟันพี่เท่งหลุดมาเลย
เอาไปเลย
อ่ะ
ฟันหลุดเหรอ
ไม่เป็นไรนะครับ
เดี๋ยว อะไรของเนี่ยก๊อฟ นึกแล้วทีมไม่น่ามีเอ้ย อีลูกจุกจิ๊กอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ้าวสรุปนะครับวันนี้สีส้มชนะ และวันนี้ต้องขอขอบคุณระเบิดซ่าของเรานะครับขอบคุณตะตึงโม ส่วนสีน้ำเงินครับไปลุ้นต่อที่18แผ่นป้ายด้านนู้นครับ